มันเรียนเสีย
<laughs> อี ม่วนแต่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ม่วนคักมื้อนี้ม่วนคัก บ่พากันกินหญ้านอนตมแล้วก็แล่นแล่นม่วนคักมื้อนี้ <laughs> อิ๊ว น้ำว่าก็พอน้ำว่า แล่นยังมือไหม อ่ะงามใจค่ะ แม่งามใจเป็นสัตว์นะคะจะงออย่างนี้นะ นี่คืออาการของเขาเป็นสัตว์ เขาจะงอแล้วเขาจะวิ่งนะ เรายังไม่ได้ พาไปผสมนะคะ <laughs> พากันเล่น วิ่งทั้งวันเลยไม่สนใจกินหญ้านะคะ อาการของควายเป็นสัตว์มันจะเป็นบางตัวนะ แม่งามใจจะเป็นสัตว์เด่นชัดมากนะคะ จะงอวิ่งหาตัวผู้เลยนะ จะเป็นควายที่เป็นสัตว์เด่นชัดแล้วก็ผสมง่ายมากนะคะ เขาผสมครั้งเดียวติดเลยแล้วปกติแม่งามใจจะปีละลูกละลูกเลยนะคะ น้องน้ำว้าคลอดได้เดือนเดียวแม่งามใจเป็นสัตว์เราพาไปผสมเพชรตะวัน ก็ได้เป็นน้องน้ำเพชรออกมานะ แต่พอน้องน้ำเพชรคลอดแล้วเราไม่เราไม่ผสมให้นะ <laughs> เราไม่ยอมผสมให้หลายรอบแล้วนะคะเขาก็เป็นสัตว์ของเขานะ เราก็สงสารอยู่แต่เราไม่อยากเลี้ยงหลายตัวแล้วนะเราต้อง ให้เขาลูกห่างนิดนึงนะคะเราจบจังหวะอยู่นะคะ รอจังหวะดีๆก่อนนะแต่ไม่แน่นะรอบนี้สงสารวิ่งรอบ วิ่งรอบนาทั้งวันนะไม่กินหญ้านะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะ รอดูว่าพรุ่งนี้เราจะผสมเขาหรือยังไงนะ เราต้องได้ เหมารถพาเขาไปนะแต่ช่วงสงกรานต์เราก็ไม่มั่นใจนะคะว่า พ่อพันธุ์เขาจะอยู่ประจำมีคนประจำไหมเนาะ อาการคืออาการแม่ แม่งามใจเป็นสัตว์นะคะ แล้วที่สำคัญคือพาลูกๆวิ่งนะ <laughs> ไม่สนใจกินหญ้าแล้วก็พากันวิ่งนะคะ วิ่งกลับไปกลับมาหลายรอบแล้วนะ เราก็สงสารเขาอยู่เนาะ แต่วันนี้มัน วันสงกรานต์น่ะมันไม่รู้จะทำยังไงเนาะ น่าสงสารเขานะคะ ในบ้านก็เป็นบุญผ้าป่ากันนะคะ ทุกหมู่บ้านจะมีบุญผ้าป่าตอนสงกรานต์นะ สงสารแม่งามใจนะคะวิ่ง งออย่างเดียวนะ ดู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 เขางอ แดดร้อนนะแต่วิ่งกันจังเลยนะ แม่งามใจไม่กินหญ้าเลยมีแต่วิ่ง มีแต่วิ่งแต่งอ น่าสงสารจ้างแม่งามใจ ลูกๆวิ่ง <laughs> วิ่งหลายรอบแล้วนะ น้ำหมาวิ่งจนเหนื่อยนะ แม่ซับก็พลอยไม่ได้กินหญ้าไปด้วย เพื่อนวิ่งก็ต้องวิ่งตามกันหมดฝูงเลยนะ ดูดูดู แม่ซับก็เบิดจังนะเบิดจังนะ ในบ้านก็ เป็นบุญสงกรานต์เปิดเพลงเสียงดังมากนะคะ ไม่รู้เพลงเข้าคลิปเราหรือเปล่านะ นี่แม่ผุนทรัพย์ก็เดินมาแล้ว เตรียมตัวจะวิ่งอีกแล้วมั้งแม่งามใจเนี่ยเตรียมตัวอีกแล้วมั้งเนี่ย เขาพยายามวิ่งอยากออกข้างนอกเราล้อมไว้นะ ถ้าเขาออกไปได้คือเรารู้เลยว่าเขาวิ่ง วิ่งอย่างเดียวนะ เราวิ่งตามไม่ทันนะคะ เขาวิ่งไวมากเราวิ่งตามไม่ทันมาแล้วมาแล้วเขาคิดว่าเขาจะวิ่ง ดูว่าเขาจะวิ่งไปไหนนะ มาแล้วจะไปไหนกันลูกจะไปไหนกัน จะไปไหนกัน พอแล้วไม่วิ่งแล้วเหนื่อย อามใจไม่ต้องพาลูกวิ่งแล้วเหนื่อยเหนื่อยลูกเหนื่อย ไม่วิ่งแล้วลูกไม่วิ่งแล้วเหนื่อย ไม่เอา อุ้ยดูดูขี้โคลนเต็มหน้าเลยน้องน้ำเพชร ไปอีกแล้วงามใจ หะขี้ตมใส่แม่ไปเลย มันอยากออกข้างนอก จะไปเด้อลูกเด้ออย่าบุกไปเด้ออยากออกไป ถ้าเขาออกไปได้นี่โอ้โหเราวิ่งไม่ทันนะคะ ก็ไปดอกลูกมามามา วิ่งอย่างเดียวเลย โอ้ย พาลูกพาหลานแล่นบัดเนี่ย พอแล้วงามใจพอแล้วป้าเฮาเขาคอกเถอะป้างามใจป้า ป้าลูกป้างะงามใจเขาคอกป้าคอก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 เร็ว เขาคอกเร็ว ไปงามใจเขาคอกป้า ไปลูกป้า ว่ามีเสือก งามใจเขาคอกป้า ใจ ใจเขาคอกป้า ไม่ยอมเขาคอก น้ำใจบ่ไปดอกลูก เคยไปป้องนี่สิบืนตะป้องนี่แต่ว่ามีลวด บ่กล้าไป กลัวลวดนะ เขากลัวลวดเขาไม่กล้าไป ไปนอนน้ำนอนตมลูก น้ำล้นออกมา เปิดน้ำให้เขาเล่น เปิดน้ำโซลาร์เซลล์ น้ำล้นออกมาพี่ แม่ซับ แม่ซับก็ไม่ได้กินหญ้าเลยพลอยแหลนน้ำมู งามใจกับพามูแลน ไปแล้วแม่งามใจสงสารอยู่ แต่ยังไม่มีเวลาพาไปผสมนะคะ บุกหัวบุกสวนไปทั่วเลยฮะ เขาคอกเลี้ยวเขาคอกเลี้ยว ซาเบยเขาคอกซะลูก คอกเลี้ยวคอกเลี้ยว เพลงคือเสียงดังเถอะวะ เพลงบ่มาเขาคลิปเขาเลยเด้อ เขาเปิดเพลงในหมู่บ้านนะ มามาเขาคอกมามาลูกมา เสาแลนเด้อมาเขาคอกเด้อ เขาแล้วแม่ซับเขาแล้ว แม่ซับเขาคอกแล้ว แม่งามถ้าแม่งามใจเขาได้ก็สิฟ้าวปิดคอกเลยจอบถ่ายมันยางเขา เขาคอกเขาคอก เข้าไปน้ำว่าเข้าไป น้ำใจมาเขาคอกลูกเร็ว ก็ต้องแลนตากแดดดอกมันเมียเขาคอกน้ำใจเขาคอก ใจเอ้ยเขาคอกลูก มาย้อมเขาเลยมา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 อีหลามาให้แม่จับดูมา เร็วเร็วเร็วงามใจ น้ำว่า มา ไปน้ำว่าเขาคอกปะ ไปงามใจเขาคอกปะ มาเร็วมาเร็วเขาคอกเร็ว